<laughs> มื้อนี้ข่อย วันนี้นะครับ ผมยังทำงานไม่เสร็จเลย ตกอีกแล้วครับเบิดวันแต่เมื่อคืนล่ะ ตกไม่แรงหรอกครับนี่มองไม่ค่อยเห็นหรอก โอ้ยจะเสร็จไหมนี่งานนี่ ชีวิต นี่ครับฟังเสียงสังกะสี ไม่เสร็จกับบนอีกหัวหน้า พี่น้องเลย เหลืออย่างเดียวครับเหลือตัก หัวอาหารใหญ่ ไปอีกคอกหนึ่งหัวอาหารมดคอกหนึ่ง ตอนเช้าผมก็บ่ทำ เหนื่อยเนาะชีวิตเนาะ วันไหนเหลือก็เหลือเยอะวันไหนไม่เหลือก็ไม่เหลือเลย <laughs> วันไหนไม่เป็นตาเหลือก็เหลืองาน น่ะเสียงฟังเสียงครับ เอา ต้องไปเกณฑ์หัวอาหารอีก ตากขี่อีกพี่น้องเอ้ย ชุดกันฝนใส่มาตั้งแต่มานะครับ ไม่ต้องซื้อฟรีแจกนะครับหัวหน้าเขาแจก ตกตั้งแต่เมื่อวาน ป้าครับ มองตาเปล่าคงจะไม่ค่อยมืดหรอก มองในกล้องนี่ครับ ฝนตกเลยไปใส่บ่ได้ดิ งัวกะไม่รู้งัวไม่ออกไม่ออกยังไม่ได้ไปดูงัวเลยครับตั้งแต่มานี่ 2-3 ชั่วโมงละ ของผมเนี่ยไม่เท่าไรนะครับ สงสารแต่คนรีดนมมันแหละ <laughs> คนรีดนมต้องไปไล่งัวและคอกนะครับ ต้องเดินไปไล่งัวถ้าคอกมันไม่มีหลังคาเนาะ ถ้าใครไม่มีชุด กันฝนก็ เรียบร้อย ลมก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนี่เปียกหมดแหละท่อนบนไม่เปียกแต่ท่อนล่างก็เปียกคือเก่านะครับ เห็นไหมครับน้ำก็ถัง ไม่ถือว่าแรงนะครับเมื่อคืนนี้แรงกว่านะ สบายใจ ถ้าไม่มีงานนี่ก็สนุกแล้ววันนี้ เอาไงดี <laughs> เอาไงดี กุญแจอยู่ไหนวะ กุญแจก็ไม่เก็บไว้ที่เก่าโอ้ย เดี๋ยวละ นากู นี่ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ กาแฟจักหน่อยแล้วนะ หนาว แช่เย็นไว้ที่นี่ นี่ครับ ดูคอกงัว คอกงัวน้อยครับ ยังไม่ได้ไล่กินนมเลย นอนสลับฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นอนสลับไปไหนไม่ได้ ฝนตก <laughs> ออกนอกมันก็ออกไม่ได้กัน นอนกันกองกัน อ่ะ วันนี้ครับ เอาแค่นี้นะครับเด้อ มาถ่ายให้ดูว่าฝนมันตกไม่ค่อยมีอะไรทำวันนี้ <laughs> ก็เหลือแต่งานค้างไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ งานเยอะอยู่แต่ทำไม่ได้ <laughs> ต้องรอให้ฝนมันหยุดจักหน่อยก่อน อ่ะ วันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับผม ช่องบักสันบ้านนาครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ